โอ้สวัสดีจ้าเอ้ย Tutaphafan จ้า หน้าหลังสวนคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งนกบินก่อน พอดีไปเอาเสียอันอันนี้ออกมาพันอยากลมเย็นๆอยู่ เอาเอ้ยเอ้ยลงคลิปนี้แล้วเอ้ยก็น่าเข้าบ้านก่อนเพราะว่าลมอัน ลมเริ่มมาแล้วจ้ะ ถ้าลมเริ่มมาแล้วก็แสดงว่าอากาศมันลดลง ถ้าอากาศลงลดก็เอ้ยก็บ่นั่งอยู่นำสวนเอ้ยก็เข้าบ้าน เข้าบ้านไป อันนี้ก็คลิปนี้ก็บอกว่าสิเหลือนี่คลิปนี้ก็คุยกันเรื่องแต่นอ เออเรื่องดอกกุหลาบเนาะ ดอกกุหลาบเอยอันเอยตัดดอกกุหลาบออกอันมันเป็นพุ่มบล็อกใหญ่ค่ะซ้ำพี่ละพุ่มอันดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบใหญ่เนี่ยค่ะ อัน บัดนี้ออกดอกบัดนี้มันเลิศมันโรย คำดอกกุหลาบโรยนี่เฮาสิเอยสิตัด ตัดกิ่งเพิ่นออกตัดกิ่งที่ว่าเพิ่นบานเนี่ยค่ะคือว่าลิออกซะลิดอกตายออกซะค่ะ ลิออกแล้วก็เพิ่นสิออกใหม่ค่ะ เพิ่นสิออกยอดใหม่แล้วก็เพิ่นสิ ออก ออกดอกใหม่ถ้าบ่ลินี่เพิ่นสิบ่ออก ลองไปเอ็ดเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ได้ ดอกกุหลาบที่มันเป็นพวงใหญ่ๆเนี่ยค่ะ เฮาก็ดอกที่มันตายมันเฮาก็ลิออกบ่ทันเกากรรไกรตัดออก ถ้าบ่ตัดออกมันสิบ่ออกดอกค่ะมันมันมันก็ออกดอกแต่ว่ามันสิออกช้า อันนี้เอ้ยก็เบิ่งแล้วเอ้ยก็ตัดออกดอกใหญ่เด้อค่ะน้ำเหือนเอ้ยนี่ดอกหลาย แฮ่งตัดแฮ่งขึ้นเอ้ยว่าแฮ่งแฮ่งอันนั้นเอาว่ามันเป็นความคิดของเอ้ยอะว่าสิเด้อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยลองลอกออกนะคะเอ้ยลองตัดออกแล้ว มือสองมือไปเบิ่งมันออกเป็นกิ่งอัน เป็นกิ่งน้อยๆนะคะเป็นอันเขาเอิ้นยอดน้อยๆขึ้นเนาะค่ะเนาะเป็นยอดน้อยๆขึ้นแล้วก็ออกดอกใหม่ค่ะเออเอ้ยก็เลยทำเอ้ยก็เลยเอ็ดมาลืมเอ้ยว่าน่ะเว้าบอกเท่าเหลือเอ้ยก็เลยบอกเออลองลองเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังมันก่อน แต่บ้านเฮาเพิ่นปลูกดอกกุหลาบแล้วส่วนมากเพิ่นสิบ่ตัดเนาะค่ะเนาะ ปล่อยให้ร่วงไปเลยสินะดอกที่เพิ่นร่วงแล้วสิเฮาก็ตัดออก ตัดอันลิออกก็ได้ค่ะแล้วมันสิมีอันยอดออกลองไปเอ็ดเบิ่งเด้อเพิ่นก็ได้ถ้าบ่เชื่อเอ้ยหั่น อันนี้ทำแล้วเด้อค่ะอันนี้ทำแล้วก็ ดอกอยู่เฮือนเอ้ยนี่เพียบเลยค่ะหลาย กุหลาบนี่ก็บานก็ประมาณสัก เพียพะน่ะร่วงก็สองอาทิตย์เนาะค่ะเนาะแต่ละดอกก็สองอาทิตย์กว่าก็ มันก็ขึ้นใหม่ค่ะก็ งามก็ขึ้นได้ตลอดถึงกระทั่งฤดูหนาวอยู่นำเฮือนนี่ดอกกุหลาบนี่แต่ว่าถ้าเป็นอันหน้าหิมะลงอันแต่พันก็บ่พันก็เฮาก็ตัดมันแล้วสินะคะเอ้ยก็ตัดตัดมันออกแล้วก็มันก็เหลือแต่กอ บัดนี้หน้าฤดูอัน อันใหม่มามันก็ผลิขึ้นมามันก็เป็นดอกขึ้นมาอีกแม่นบ่ถ้าบ่ตัดก็มันสิเป็นกิ่งยาวๆไปก็ขี้ดายอะค่ะเนาะก็ต้องตัดให้มันได้รูปร่างได้แม่นบ่ อันนี้ก็เว้าเรื่องดอกกุหลาบอันนี้ค่ะอยู่เรือนเอยก็ กับเรื่องที่ว่าอันเอาดอกกุหลาบอันที่มันร่วงแล้วริออกตัดออกก็ได้ค่ะลองไปทำเบิ่งเหมือนกันเด้อได้ผลเด้อค่ะ อันนี้อันนี้ก็สไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะ อันนี้ก็เอ้าบัดนี้ก็เอ้ยก็น่ะเข้าบ้านค่ะบัดนี้เพราะว่ามันเย็นแล้ว เย็นแล้วก็ อันเจอกันอันมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นก็ลงคลิปใหม่แล้วก็มื้อนี้ก็บอกว่าคลิปนี้ก็บอกว่าหน้าหลังสวนเว้าเรื่องดอกกุหลาบแล้วก็ เฮออันพ่อแม่พี่น้องนอนหลับฝันดีมีความสุขจ้าแล้วก็เจอกันมื้ออื่นเด้อสวัสดีเด้อจ้าสไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะ สวัสดีค่ะ